สวัสดีค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ง่ายๆ นานๆจะเห็นทีนึง เอ่อ ก้อยกุ้ง ค่ะ ก้อยกุ้ง กุ้งเต้นบ้านเราเนี่ยค่ะ ก้อยกุ้งไส้บกกอกค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วก็ปลาส้มค่ะ เนี่ยค่ะ คนเมืองก็กินง่ายๆ ยามเช้าสิเฮ็ดงานค่ะ ก็กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ ถาดแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ ค่ะ
ซื้อมาแต่ไสล่ะยายน่ะ
อ๋อ ถาดบ่
เออเจ้าคือมาได้ตะมุตะมิคักแท้
ตะมูตะมิบ่คะ
เออ
ลักเขามา
เห็นแล้วก็คิดฮอดตอนอยู่สมัยอนุบาล
สสมัยเป็นเด็กนักเรียนเนาะ
ตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังสาวๆอยู่อายุยี่สิบกว่า
เออส สสสมัยเป็นเด็กน้อยนักเรียนก็สิถือถาดหลุมแบบนี้แหละ
แม่นบ่
เนี่ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว ปกติข้าวเหนียวก็เอามาจากบ้านอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าบ่บ่มีเวลานึ่ง
อืม
ค่ะ
ปกติก็พกกระติบมาแม่นบ่
แม่นแม่นแม่นเอาติ๊บเอาติ๊บเอาติ๊บมาค่ะ เอามาปั่นเด็กน้อยกิน อันนี้คือของน้องผู้หนึ่งเขาลาออก ตอนโควิดน่ะ เขาก็เลยถิ่มเอาไว้ให้เป็นมรดกบ่ค่อยได้ซื้อหยังกิน ส่วนใหญ่ก็ของฝากของเอ่อคนนิสัยดีเนาะผู้นั้นก็เอามาต้อน ผู้นี้ก็เอามาต้อนแม่คะเนี่ยก็กินกับเป๊ปซี่ค่ะ กินง่ายอยู่ง่ายค่ะ มาค่ะพี่น้องกินข้าวนำกัน น้องคิงเธอกินยัง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ได้ยังกิน
มื้อนี้ได้ข้าวเหนียว อันห่อใส่กับปีกปิ้ง
ปิ้งหยังคะ
อันปีกนี่ล่ะจ้ะปีกไก่ทอดนี่ล่ะจ้ะ
ปีกไก่ทอด
กับตับ
อืม
กินอยู่ในรถ
กินอยู่ในรถ
แม่นจ้ะ
เอาคือบ่ย้านรถเบรกบ่
อ๋อระดับนี้แล้ว
อ๋อแสดงว่ามีอั่นผู้ชายขับรถให้
อันอัน บ่จ้ะอย่าว่าจั่งซั้น
เหรอเออโสดนะโสดนะเข้าสู่วงการมันต้องโสดนะน้องเอ้ย
โสดอยู่ จ้าโสดอยู่ จ้า
เนี่ยค่ะกินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่นี่ค่ะ ปั้นข้าวเหนียว ปั้นข้าวเหนียว ปกติก็ว่าสิบ่ปั้นเด้อมื้อนี้หาเที่ยเขาเอิ้นประชุมสิได้แล่นไปเลยบ่ต้องล้างมือเอาเอาเอาใส่ซ้อนขออนุญาตเถอะค่ะใส่ซ้อนใส่ซ้อนหาเที่ยอั่นนายเอิ้นประชุมค่อยบ่ได้ล้างเสียเวลา อยู่ง่ายกินง่าย ก้อยกุ้งนี่ใส่บักกอกนี่พี่บ่ได้กินมาเป็นสิบกว่าปีแล้วเด้น้องคิง
จ้า
เนี่ย
โอ๊ยปกติกินกับเจ้านี่เดะถ้าว่า
มันบ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ดขาย
มันมีอยู่แต่ว่าก็หายากแล้วก็แพงแล้วก็บ่แซ่บแล้วส่วนมากบ่ใส่บักกอก
อืมนี่ใส่บักกอกอยู่เนี่ย
จ้ะ
นี่ป้าป้าอืมหน้าแบงค์เขาเนี่ยเราเฮ็ดขาย
อันนี้เรา
เราใส่บักกอก
อีสานแท้ถ้าว่าอีสานแท้ต้องใส่บักกอก
original
แม่นต้องใส่บักกอก
แล้วก็
ถ้าว่าถ้าว่าอยู่บ้านกลับบ้านไปแต่ละเที่ยก็ อั่น คุณแม่ก็สิเฮ็ดให้กินแต่ว่าแตกซวดซวดเด้อล่ะจ้ะดิ้นอยู่ว่าซั้น
<laughs> ที่เขย่าเขย่าแม่นบ่
อั่น จ้าเขย่า อันนี้บีบบักนาวใส่ก็เต้นตั่วบัดนี้
เขย่า เอาเธอเธอลองเว้าภาษาต่างชาติให้ฟังดูกุ้งเต้นนี่เขาเอิ้นหยังคะ
อันนี้บ่รู้เด้อคุณยายว่าจั่งซี้
<laughs>
<laughs> แต่รู้ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษกุ้งตัวน้อยก็ shrimp shrimp
พูดใหม่สิพูดใหม่สิน้อง เข้าเข้ามาใกล้ๆกล้องสิพูดใหม่สิ
shrimp อั่นเดี๋ยว <laughs> อั่นเช็กจักหน่อยเด้อคุณยายเพราะว่านางก็มือใหม่หัดขับเนาะ
พูดพูดยายนะเนี่ยพูดยายเดี๋ยวตบปากตามอายุเลยนะเนี่ยพูดยาย
อุ๊ย อุ๊ย
ดูหน้าซะก่อนดูหน้าซะก่อน
<laughs> อายุยี่สิบกว่ากว่า
อืม อืม
อ่า
อายุก็ฝากแบงค์ไว้นะคะอืม ไม่มีดอกเบี้ยนะอายุฝากไว้อะ
อื
อืม
ม
stop เอาไว้เลยอายุสามสิบห้าปุ๊บ stop ไว้เลยอย่าให้มันแก่ไปมากกว่านั้น
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ทำชีวิตให้มีความสุขสนุกไปทุกวัน อย่าเครียดมาก เศรษฐกิจไม่ดีอะไรมันก็แพงไปหมดถ้าเราเครียด ทุกอย่างมันก็จะ down ลงนะคะทำอะไรที่มันง่ายๆเรียบง่าย อยู่ง่ายกินง่ายบางคนอาจจะมองว่าพี่เนี่ยเป็นคนแบบ ดูแบบ เป๊ะเสื้อผ้าหน้าผมคงจะกินยากอยู่ยากบ่แม่นเด้อค่ะเข้าใจสมัยค่ะ นี่แหละค่ะโตแบบอีสานพื้นถิ่น original ค่ะอยู่ง่ายกินง่ายมื้อหนึ่งใช้เงินแทบบ่บ่ฮอดร้อยเด้ขิงพี่อะ
แม่นบ่ เอ้า
เอ้าคันบ่แม่น แม่นเฉพาะตัวพี่ผู้เดียวอะคันบ่มีเด็กน้อยมาไถไปกินเหล้ากินเบียร์ <laughs> คันบ่มีเด็กน้อยมาขอ
เอาไปกินค่าขนม
อืมเฉพาะเจ้าของนี่มื้อหนึ่งบ่ฮอดร้อยหรอก นอกจากว่าตกบ่ายผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอ
เอาไปกินขนม
ฮอด อืม
ไปกิน อั่นโซดงโซดาเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วคอก็แห้ง
อืม ตกบ่ายมาน่ะแม่นโลด
แม่น
ย่างรอบโต๊ะโลดอืมอืม
แม่นบ่
นั่นล่ะ
<laughs> ก็เพิ่นรู้
ไปเซเว่นโลด
ก็เพิ่นรู้เดะว่าเจ้าของช่องเป็นคนใจดีเนาะ
อื ม ใจดีบ่คะ อ่ะอ่ะพี่เป็นคนแนวใดเอาลองเว้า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 ให้อืม
ใจดีอยู่
อ่าผู้ผู้ผู้ชมฟังแหน่ว่าพี่เป็นคนแนวใดเอาลองเว้าดู
เจ้าของช่องเลาก็เป็นคน
เว้าดีๆเด้อให้ยี่สิบบาท
<laughs> โอ๊ยบ่ให้ก็เว้าได้ว่า
เอาเว้าดูเว้าดูเว้าดูอ่ะ
เจ้าของช่อง
นิสัยพี่เป็นคนยังไงเจ้าของช่องเป็นคนยังไง
เจ้าของช่องเลาก็เป็นคนตรงไปตรงมา มีหยังก็เว้าตามที่ควรจะเป็น ตามหลักความเป็นจริง แล้วก็ ก็นิสัยคล้ายคล้ายกันแหละเป็นคนแบบ ถ้าว่าบ้านเราเขาเจ้าก็เอิ้นว่าขวานผ่าซากแต่เป็นคนแบบตรง บ่มีลับหลัง มีหยังเว้าเลย แล้วก็เป็นคนจริงใจ และที่สำคัญก็เป็นคนที่แบบ เอื้อเฟื้อ ทุกคนบ่ว่าตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เป็นคนแบบจั่งใดก็จั่งซั้น เป็นคนรักษามาตรฐานเจ้าของในทุกทุกเรื่อง
มาตรฐานสูงเหรอ
อ่า มาตรฐานในที่นี้ก็บ่ได้ว่าแบบ
มาตรฐานสูง
แบบบ่ได้ว่าสูงแบบนั้น สูงในที่นี้คือมันต้องเบิ่งแนวเป็นอย่างอย่าง ถ้าสูงเรื่องมาตรฐานเรื่องการทำงานก็แบบ stable work stable work เออ
เป็นเป็นคนเฮ็ดงานแบบใดคะ
อ่า
เป็นคนเฮ็ดงานแบบใดมาตรฐาน
ก็เป็นคนที่รักษา
นี่ผักกาดหยังเนาะพี่น้องเขาเอิ้นหยังก็ผักกาดหินบ่คะเนี่ยผักกาดหินเนาะบ้านเฮาเอิ้นผักกาดหิน
ค่ะ
รสชาติมันจะคล้ายๆวาซาบิอะค่ะ พี่น้องค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นว่าผักกาดหินค่ะ แต่ภาษาไทยเอิ้นว่าจักหยังบุบ่ฮู้จักหัดไปไป <laughs> ไปค้นคว้าเอาเองนะคะกินกับอาหารอีสานสิเข้ากันค่ะเอาเว้าต่อเว้าต่อย่องต่อดูเดี๋ยวจะพาไปกินหมูกระทะ
บ่ได้บ่ได้ <laughs> สิพาไปกินหมูกระทะ เพิ่นก็เป็นคนจั่งซี้ล่ะจ้ะ
<laughs>
เพิ่นก็เป็นคนแบบใจดี ดูแลกันมาก็ตั้งแต่รู้จักสิเข้าปีที่สองปีกว่าสิเข้าปีที่สามแล้วเลาเป็น
เอาน้องขิงเถิบมาสิลูกเถิบมาสิให้ให้เห็นหน้าสวยๆหน่อยสิ
บ่ ยังบ่ทันเปิดดอก
ก็ไม่มีไมค์ไง พี่ไม่มีไมค์ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นไม่ได้ยินไงเวลา
อ๋อ บ่มื้อนี้ยังบ่ทันอยากปรากฏตัวปานใด หาก็เข้าโรงบาลมาจ้ะ ก็เลยยังบ่ทันอยากออกกล้องปานใด
อืม ขิงขิงมาอยู่แบงค์นี้ได้กี่ปี
กำลังสิเข้าห้าปีวันที่หนึ่งตุลาจ้ะ
แล้วรู้จักพี่กี่ปี
รู้จัก จริงจริงรู้จักตั้งแต่มื้อแรก เพราะว่า อั่นผู้ที่สัมภาษณ์ manager ใหญ่เอาสลิปเงินเดือนของคุณ
อ๋ออย่าอย่าเปิดเผยอย่าเปิดเผย
<laughs> เอาสลิปเงินเดือนของเจ้าของช่องให้เบิ่งก็เลย
เศร้าเศร้าเศร้าบ่เบาเรื่องละเงินเดือนนะ
บ่บ่บ่ เราเราบ่เว้าตัวเลข แต่หมายถึงว่า
อ่ะพูดเว้าเว้าถึงนิสัยใจคอหูจักพี่ล่ะเป็นเป็นจังไดคะ
อ่า เพิ่นเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่าตอนแรกแรกก็ถ้าถ้าบ่รู้จักเนาะก็สิว่า
ที่เห็นข้างนอกอ่ะเห็นข้างนอก
โอ้ เลาคือเบิ่งหยิ่งหยิ่งนะ
เออดูดูเหมือนยิงดูอ่าแปลภาษาไทย
แบบประมาณแบบว่าเออ ประมาณแบบนิ่งนิ่งเงียบเงียบจั่งซี้ล่ะ
ดูเหมือนเป็นคนเงียบเงียบโลกส่วนตัวสูง
จ้า โลกส่วนตัวสูง เลาบ่ค่อย
เรียบร้อย
บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้ากับไผแต่กี้
ไม่ค่อยคุยกับใครอ่ะพี่พี่ซับไตเติลให้เหมือนยิงใช่ไหมไม่ไม่ค่อยคุยกับใคร
ใช่ <laughs> อ่าบ่บ่ เพราะว่าแต่กี้บ่รู้จัก เพราะว่าเข้ามา
พูดน้อย
เข้ามาแล้วก็จะบ่ค่อยรู้จักดอกปานใดแบบเออเลาก็เป็นคนแบบอยู่กับอยู่กับโต๊ะทำงานเลา เฮ็ดแต่เวียกเฮ็ดแต่งานแต่พอมารู้จัก
อ่านั่งอยู่แต่โต๊ะทำงานตัวเองนั่งทำงานตัวเองอ่ะแปลพี่แปลภาษาไทยให้
แต่พอ <laughs> หลายแปลเนาะ <laughs> แล้วแล้วพอพอรู้จักเลา
อืม
พอพอพอรู้จักเพิ่นก็ก็ โอ้ เลาเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ บ่ว่าสิมีเรื่องอิหยังที่แบบว่าต้องขอความ อ่า ขอคำปรึกษาก็จะจะบ่บ่บ่คิดอิหยังไกลมากดิ่งดิ่งตรงมาหาเพิ่นเลย
คือเป็นศิลานีใช่ไหมให้พี่อยู่ที่นี่เป็นเป็นศิลานี
ประมาณนั้นค่ะ
เป็นที่มาของที่คนคนทั่วทั่วไปเรียกว่าคุณแม่ใช่ไหม
ประมาณนั้น ใช่ค่ะ
อืมเคยคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็ต้องต้องมาหาพี่ใช่ไหม มาหาคุณแม่ใช่ไหม
บ่บ่บ่มันมันก็บ่ได้ว่าซุเรื่องอะ <laughs> แต่หมายถึงว่าเออแบบว่าเพิ่นเพิ่นเป็นคนแบบว่าใจดีเนาะเป็นคนแบบว่าให้คำปรึกษาแล้วแบบชัดแจ้ง
<laughs>
สิ่งที่บอกก็คือแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงใจ
ค่อนข้างนี่คือไม่จริงใจใช่ไหม
ค่อนข้าง
ค่อนข้างอืม
ค่อนข้างในที่นี้คือออกไปในทางที่ ถ้าจะบอกว่าคนเราเนาะถ้าว่าในชีวิตถ้าสิบอกว่า perfect มันก็คงเป็นไปบ่ได้
อือหือ
แต่ก็คิดว่าเป็นคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะเล่าเรื่องราวหรือไว้ใจได้ ถือว่าส่ำเป็นแม่ เป็นเอื้อย เป็นน้า เป็นทุกๆอย่างที่อยากให้เป็นอ่า
เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้วอืม
ประมาณนั้น คือแบบว่าได้เว้ากับเพิ่นแล้ว มีความรู้สึกว่า โอ้สำบายใจ ได้ข้อคิดที่ดี ได้แนวทางบ่ว่าจะเป็นเรื่องครอบ อ่า ครอบครัว หมายถึงว่าครอบครัวในที่นี้แบบ
เรื่องครอบครัว อืม
อ่า ครอบครัวที่บ้านเราหรือว่าการคบ
อืม
การ การอยู่ การอาศัย หรือว่าแม้กระทั่งแบบประสบการณ์ใหม่ๆที่ย้อนไปหลายปีที่ผ่านมา เพราะว่าบ่เคยมีประสบการณ์ด้านทางแบงก์
คือคุยได้ทุกเรื่องใช่ไหม่
ใช ถูกต้องค่ะหรือแล้วก็เป็นคนที่
คุยได้ทุกเรื่อง
New generation หมายถึงแบบเป็นคนที่เปิด เปิด open mind หรือแบบเป็นคนที่แบบเปิดในทุกๆเรื่องบ่ได้มีใช่
เปิดเปิดใจทุกเรื่องทุกอย่างคุยได้กับทุกเพศทุกวัย
ถูก บ่ได้มีคำจำกัดถูกบ่ได้มีคำจำกัดว่า โอเค อายุน้อยแล้วบ่สามารถที่จะเว้าเรื่องนี้ได้ experience ทุกอย่างมีประสบการณ์
experience
experience everything
ปรึกษาได้ทุกเรื่องทุกอย่างเรื่องคู่คุยได้ไหม
ใช่ ได้ค่ะ
อืม
เรื่องลึกมากกว่านั้นก็สามารถ
ลึกไหม
อ่าลึกมากกว่านั้น อันนี้อันท่านผู้ชมก็ต้องเอาไปคิดเองเนาะว่าว่าคิดเรื่องอิหยัง
อืม อืมได้ทุกเรื่องทุกอย่างได้ทุกเรื่องทุกอย่างอืม
<laughs> จ้ะสามารถคุยได้บ่แม่นว่าอายุอาจจะอันผู้ช่องนี่เพิ่นก็อายุแค่สามสิบหน่อยๆนึงเนาะ
คุยได้ทุกเรื่องคุยได้ทุกเรื่องอืม
อ่าประมาณนั้นมันบ่บ่บ่มีการปิดอ่าแบบบ่มีการปิดหรือแบบเอ้ยบ่สามารถที่จะคุยได้นะอิหยังประมาณนี้ มันก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าเอออบอุ่นนะที่แบบได้รู้จักเพิ่นประมาณนี้จ้ะแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงใจซื่อสัตย์แล้วก็เป็นคนที่แบบมีหยังพูดตรง แล้วก็เป็นคนที่แบบมีคุณธรรม
แล้ววันไหนพี่ไม่มาทำงานคิดถึงกันไหม
คิดฮอดเป็นหยังคือสิบ่คิดฮอด
คิดฮอดอืม
ก็บ่คิดฮอดจั่งใดเนาะ
คิดฮอด
ส่ำแม่แล้วเนาะ
คิดฮอด
เออ คิดฮอด ถ้าว่าบ่คิดฮอด คิดฮอดแนวอื่นน่ะก็คิดฮอด ก็คิดฮอด โอ้ มื้อนี้เพิ่นสิอยู่จั่งใดน้อ เพิ่นสิเหงาบ่น้อ หรือแบบต่างคนต่างหยุดจั่งซี้นะ ก็สิมีคิดฮอดกันเนาะ พอนั่งปูสาดปูเสื่อกินข้าวนำกัน ส่ำกินข้าวอยู่บ้านนำกันเนาะ
อืม คือกินกลางทงนาเนาะอืม
เออกินกลางทุ่ง
คือ
<laughs> อันนี้กลางแบงก์
คือคือคือคนเฮาอะนะเอ่อน้องสาวพี่สิให้คติอย่างหนึ่ง
อ่า
เฮาสิเป็นไผมาจากไสนี่บ่สำคัญนะ
อ่าฮะ
แต่สำคัญที่ว่าเราอย่าลืมตัวเองว่าที่ไปที่มาเรามาแบบไหนพื้นเพเราเป็นคนแบบไหน
จ้ะ
อ่าอย่างบางคนเนี่ยนะทำงานในห้องแอร์
อือฮึ
อืมได้นั่งรถเก๋งหรูๆ
อือฮึ
เว้าลาวบ่เป็นเด้อืมกลับไปยามบ้านยามซองเนี่ยก็เว้าไทยคำ
อือฮึ
ฝรั่งคำบ่อยากเว้าลาวเวลาพ้อกันในบรรดาพี่น้องในกรุงเทพอะ
อืม อืม
บ่บ่กล้าเว้าภาษาอีสาน
บ่ได้
อืมพี่ก็บ่เข้าใจว่ามันเกิดอิหยังขึ้นคือการคนเราเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญน่ะแต่สำคัญตรงที่ว่าเราอย่าลืมว่าเรามาจากไหนอ่ะอย่างอย่างพี่นี่เป็นเป็นลูกอีสานร้อยเปอร์เซ็นต์นะพ่อบุรีรัมย์แม่โคราชอ่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะพี่จะไม่ลืมขนบธรรมเนียมประเพณีของคนอีสานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่การแต่งตัวการอะไรเคยเห็นพี่แต่งตัวโป๊ไหมล่ะตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา
ด้วย บ่
พี่เป็นคนที่แต่งกายมิดชิด
อือฮึ
อืมแล้วก็เอ่อกริยามารยาทอะไรเวลาเดินผ่านผู้ใหญ่เดินอะไรอย่างเงี้ยเวลาเข้าหานายหรืออะไรก็แล้วแต่น่ะคนคนแถวบ้านพี่อ่ะจะสอนนะ
อือฮึ
เวลาเดินผ่านผู้หลักผู้ใหญ่เวลาพระเอ่อเดินผ่านอย่างเงี้ยนะ
ก้ม ก้มหัว
เออแถวแถวบ้านเฮาก็สินั่งเด้
อือฮึ
สมัยเฮาเป็นเด็กน้อยนักเรียนอะนั่งก้มหน้ายกมือไหว้ให้พระเพิ่นย่างผ่านก่อนเฮาบ่แม่นว่าสีกาสิเข้าวัดไปไปสึกพระนะคะ <laughs> คือเป็นเป็นหยังมาจากไสบ่สำคัญแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทำงานให้มีความสุขต้องเคารพความเห็นต่างความแตกต่างในเรื่องเพศเรื่องวัยทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เกียรติคนอื่นคือไม่ใช่ว่าเราอายุงานมากกว่า
อืม ถูกค่ะ อือฮึ
อายุมากกว่าแล้วจะแตะไม่ได้จะติไม่ได้จะอะไรไม่ได้แบบนั้นอะ
อืมไม่ได้
พี่ว่าไม่โอเค
ถูกค่ะ
ก็คือมีอะไรคุยได้ทุกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครทำถูกทั้งหมด
อ่าฮะ ใช่ ใช่
ไม่มีใครทำผิดทั้งหมด
ใช่
ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะอยู่ที่การการ manage ตัวเองน่ะโอ๊ยกระแดะเว้าภาษาฝรั่งอีกละการบริหารจัดการการใช้กระบวนการความคิดของเราเองว่า
อือฮึ
คิดแบบไหนให้มีความสุขคือพี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาอะไรทุกๆเข้ามาในหัว
อือฮึ
ใช่ไหม
จ้ะ
อย่างอย่างอยากจะเห็นว่าบางทีมองบุคลิกพี่การแต่งเนื้อแต่งตัวแบบรัดกุมมิดชิดดูแบบเป็นคนที่เก็บตัวเงียบๆนั่งอยู่โต๊ะตัวเองพูดน้อยไม่ค่อยจะอะไรกับใครเนี่ยแต่จริงๆอ่ะเป็นคนรั่วๆเป็นคนติ๊งต้องอ่องอ่องเป็นเป็นคนเฟ้อฟ้า นี่ค่ะพี่น้อง คุยไปคุยมาแบบก็สิอิ่ม นี่ค่ะ นี่กินได้สองสองมื้อค่ะ อันนี้เดี๋ยวเอาเข้าตู้เย็น ตอนเที่ยงก็กินได้ไหม เวลาสิกินเท่ากับมาเวฟเอาไหมค่ะ ตบท้ายด้วยเป๊ปซี่ของคนรุ่นใหม่ ค่ะ คิดฮอดค่ะ ก็เลยแวะมาทักทายบ่มีอีหยังค่ะ มื้อนี้ก็บ่มีข่าวสารบ่มีอีหยัง call center ก็บ่โทรมาป่วนพอได้คอนเทนต์นะ <laughs> บ่มีคอนเทนต์อีหยังก็เลยเอาเห็นก้อยกุ้งแล้วคิดฮอดบ้านค่ะหน้าฝนพร้อมคิดฮอดบ้าน เห็นปลาส้มคิดฮอดบ้าน ค่ะ ก็ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ผู้ใดที่เขามาเบิงมาชมก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงค่ะ เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเด้อค่ะ ใครที่ผ่านมาชมนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทำงานให้มีความสุข มีความสุขกับการดำรงชีวิตหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ รบกวน ถ้าชอบก็กดไลค์นะไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ฝากไว้ในอ้อมใจนานๆนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ